พี่น้อง ซุมเจ้าได้ยินข่าวพระเจ้าอาวาสรูปหนึ่งบ่ ถืกทีมทนายอนันตชัยพร้อมกันกับ ผอ. สำนักพุทธจังหวัดนั่น บุกไปฮอดวัดพุ้นแหม บัดนี้ลาวมีปัญหาเรื่องเงิน เรื่องให้มาเฟียมาคุมเงิน เรื่องให้เขาเจ้าโอนเงินคำกฐินมาเข้าบัญชีเจ้าของ พะนะว่านั่นนะ บัดนี้ เจ้านาย ทนายอนันตชัยก็เลยเข้าไปบุกฮอดพุ้นพร้อมด้วย ผอ. สำนักพุทธ เขาเจ้าว่าเฮ็ดจั่งซี้ก็บ่ถูกบ่ต้อง ลาวก็ลุกขึ้นชี้แจงดีว่าที่เฮ็ดไปเนี่ยฉันรักวัด ฉันอยากพัฒนาวัด เงินเข้าบัญชีฉันก็เพื่อความสะดวกสบายในการบริหาร พะนะว่า แต่ว่ามันมีอีกอย่างหนึ่ง มันมีคลิปว่าเจ้าอาวาสองค์นี้นะ ช่วยเจ้าของสำเร็จความใคร่โดยการชักว่าวช่วยตัวเองเนี่ย พี่น้องเอ๋ย บัดที่นี่ ทนายก็ถามว่าอันนี้แม่นคลิปของอันท่านบ่ เพิ่นก็ยอมรับว่าแม่น เป็นของฉันเอง พะนะว่านั่นน่ะ บัดนี้การผิดวินัยข้อเนี่ย เป็นการผิดสังฆาทิเสส ผิดสังฆาทิเสส คันบ่เข้ากรรมเนี่ย ถือว่ายังเป็นพระบ่บริสุทธิ์เด้ เป็นพระที่มีความผิด พระที่ต้องอาบัติ พี่น้องเอ๋ย บัดนี้นี่ ลาวก็ซี้ถามพระผู้อื่นที่นั่งร่วมกันอยู่หลายๆ คนนี่ให้เริ่มมีอารมณ์แล้ว เริ่มสูนแล้ว ฉันถามเนี่ย พระที่นั่งอยู่หลายๆ คนเนี่ย ผู้ใดบ่เคยซ่อยเหลือเจ้าของ ผู้ใดบ่เคยชักว่าวให้ฉันถามแน่ พะนะว่า พระทั้งหลายก็บ่ตอบ ให้ข้อยถามแน่พี่น้อง การช่วยเหลือตัวเองนี่ มันถือว่าเป็นเรื่องปกติของพระไปแล้วติพี่น้อง ช่างเว้าช่างว่าแท้ ความผิดของพระนี่มีอยู่สามอย่าง หนึ่ง เป็นความผิดปาจิตตีย์ สามารถปลงอาบัติแล้วก็หายไป สอง ความผิดสังฆาทิเสส มีทั้งเบิด 13 ข้อ ถ้าผิดข้อนี้สิต้องเข้ากรรม จั่งสิเป็นพระภิกษุที่บริสุทธิ์ ถ้าเจ้าบ่เข้ากรรม เจ้าก็สิเป็นพระภิกษุที่สกปรก ต้องอาบัติอยู่นั่น พี่น้องเอ๋ย และสาม คือต้องปาราชิก ผู้ใดต้องปาราชิกนี่ ขาดจากการเป็นพระทันที เสมอเหมือนดังตาลปลายด้วน บ่มีวันสิโป่งขึ้นอีก พี่น้องเอ๋ย เจ้าขาดจากความเป็นพระแล้ว เจ้าไปนั่งร่วมกับพระสงฆ์ ไปนั่งเทิงอาสน์สงฆ์น่ะ เจ้าก็มีความผิด ศีลบ่ส่ำโพดเพิ่น เจ้าไปนั่งกับเพิ่น เจ้าให้ญาติโยมกราบ เจ้าก็ผิด เพราะว่าเจ้าเป็นพระแล้ว เจ้าบ่แม่นพระแล้ว ขาดจากความเป็นพระ คันต้องปาราชิกเนี่ย คันต้องสังฆาทิเสสนี่ก็น้องๆ ปาราชิกเด้เนี่ย น้องๆ ปาราชิกเด้เนี่ย เจ้าบ่แม่นพระที่บริสุทธิ์ เจ้าพระเป็น เจ้าบ่ทันเข้ากรรม เจ้าไปนั่งร่วมกับพระ เจ้าก็บาปตื่ม เจ้าให้โยมกราบ เจ้าก็บาปตื่ม เพราะเจ้าเป็นพระที่บ่บริสุทธิ์ เจ้าต้องเข้ากรรมก่อน เจ้าจั่งสิเป็นพระบริสุทธิ์ สังฆาทิเสสเนี่ย มันมีอยู่ 13 ข้อ ข้อหนึ่งก่อนหมู่เลย การทำให้อสุจิเคลื่อน การช่วยเหลือตัวเองเนี่ย เป็นผิดสังฆาทิเสส เว้าแต่การเสพกามนี่ต้องปาราชิกเลยเด้ นอนนำแม่ญิงนี่ต้องปาราชิกเลย ขาดจากการเป็นพระทันทีเลย มันมีมูลเหตุ ข้อยสิเว้ามูลเหตุสู่ฟังพี่น้อง การนอนกับแม่ญิงเนี่ย มันเริ่มต้นจากพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อว่าพระสุทิน พระสุทินนี่เป็นลูกเศรษฐี อยากบวชหลาย ไปขอพ่อแม่บวชต้องหลายเทื่อ พ่อแม่ก็บ่ยอมให้บวช บัดเทื่อสุดท้ายพ่อแม่ก็เลยยอมให้บวช อ้อนวอนหลายคักแน่นั่นน่ะ เลยคิดว่าบวชบ่ทันใดก็คือสิสึกดอกว่า การเป็นพระลำบากคือสิตายบ่โดนก็สึกดอก พะนะว่า บัดแต่พระสุทินบวชน่ะบ่สึกจักเทื่อ บัดนี้พ่อแม่ก็ฮ้อนฮนอนธการ ป๊าด สมบัติมาตรฐานสิยกให้ผู้ใดล่ะ ลูกหลานก็บ่มี ก็เลยเอาผู้สาวผู้งามงามไปล่อพระสุทิน ล่อจั่งใดก็บ่สึกจักเทื่อพระสุทินน่ะ พ่อแม่ก็จนปัญญาก็เลยว่า โอ้ย คันบ่ยอมสึกอีหลีก็ให้พ่อแม่นี่ขอพืชขอพันธุ์ไปเป็นเสี้ยเป็นแนวแน่ พะนะว่าน่ะ เว้าง่ายๆ คือให้นอนกับผู้สาวผู้นี้ให้แน่ ตอนนั้นบ่ทันมีบัญญัติห้ามเทื่อ บ่ทันมีวินัยข้อนี้เทื่อ พระสุทินก็เลยว่า เอ้า ซั่นก็ได้อยู่ว่าเนาะ ก็เลยนอนนำแม่ญิงผู้นี้ผู้หนึ่ง น้อยบ่โดนปันท้อง ในพระไตรปิฎกก็บ่ได้เขียนดอกว่านอนจักเทื่อ แต่ข้อยเดาเอาว่านอนเทื่อเดียว <laughs> ท้อง ท้องอีหลีปะเนี่ย จนว่าท้องใหญ่อึ้งลึง คลอดเด็กน้อยผู้นี้มาเป็นผู้ชาย ให้ชื่อว่าพีชกะ แปลว่าเจ้าพืช มาขอพืชขอหน่อขอแนวเด้ จนใหญ่กล้าหน้าบาน พีชกะก็ได้บวชจนว่าได้สำเร็จอรหันต์เด้ แต่เขาบ่เว้าถึงตอนนั้นเทื่อ เว้าถึงตอนพระสุทินนี่ก่อน เฮ็ดให้แม่ญิงท้อง ภิกษุทั้งหลายก็ฮู้ ก็เลยเอาความนี่ไปทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยเอิ้นพระสุทินไปเข้าเฝ้า เจ้านอนกับแม่ญิงจนท้อง แม่นอีหลีบ่ แม่นข้าน้อย พะนะว่า พระพุทธเจ้าก็ทรงตำหนิติเตียน เป็นหยังเจ้าเป็นภิกษุสงฆ์ เป็นเพศบรรพชิต เจ้าคือเฮ็ดเรื่องบ่ถูกบ่ต้องจั่งซี้ พะนะว่านั่นน่ะ บัดนี้พระพุทธองค์ก็เลยบัญญัติเลยว่า ต่อไปภิกษุผู้ใดนอนนำแม่ญิงต้องอาบัติปาราชิก ขาดจากการเป็นพระทันที นั่น เห็นบ่ พระสุทินเป็นต้นเหตุ น้อยบ่โดนบ่ให้นอนแม่ญิง พันไปนอนกับผู้ชาย พระพุทธเจ้าก็บัญญัติอีก นอนกับผู้ชายก็ต้องปาราชิก ขาดจากความเป็นพระ น้อยบ่โดนไปนอนกับนางสนี พระพุทธเจ้าก็บัญญัติอีก ไปนอนกับสัตว์เดรัจฉาน ต้องปาราชิกคือกัน นั่น เห็นบ่ บ่ให้นอนกับสัตว์เดรัจฉาน พันเกิดการช่วยตัวเอง การชักว่าวบัดนี้พี่น้องเอ๋ย พระพุทธเจ้าก็ทรงบัญญัติอีก ภิกษุผู้ใดทำให้อสุจิเคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเสส เป็นข้อหนึ่งของสังฆาทิเสสเลย สังฆาทิเสสมีทั้งหมด 13 ข้อ ปาราชิกมีสี่ข้อ ว่าสังฆาทิเสสนี่ 13 ข้อ ข้อแรกเริ่มเติมที่เลย การทำให้อสุจิเคลื่อน ต้องสังฆาทิเสส ฝันเปียกนี่บ่ผิดเด้ ฝันเปียกบ่ผิด มีภิกษุผู้หนึ่งฝันเปียก ข้อยสิเว้าเรื่องฝันเปียก ตื่นขึ้นมาเทิงสบงจีวรเปื้อนเบิด ก็เลยเอาสบงจีวรไปให้นางภิกษุณีซัก นางภิกษุณีเห็นน้ำอสุจิ พันเกิดอารมณ์ทางเพศ เอาน้ำอสุจิน่ะมาต่อยโยนีเจ้าของ จนว่าท้องบัดเนี่ยพี่น้องเอ๋ย ความไปฮอดพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยบัญญัติห้าม ห้ามภิกษุให้เอาผ้าให้นางภิกษุณีซัก ภิกษุผู้ใดเอาเสียบเอาผ้าสบงจีวรให้แม่ญิงซักต้องอาบัติเด้อ บัดนี้นี่ห้ามไปซักให้ผ้าให้พระ มันสิเป็นอาบัติ เข้าใจบ่ <laughs> เรื่องนี้ก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องเอ๋ย ข้อยเลยสงสัยว่าภิกษุผู้นั้น เจ้าอาวาสผู้นั้น ลาวมาซี้ถามพระที่มาร่วมประชุมในมื้อนั้นว่า นั่งอยู่นี่บอกมาสิ ใครไม่เคย ใครไม่เคยช่วยตัวเอง ลาวใส่คำว่าใครไม่เคย ใครไม่เคย พะนะว่านะ <laughs> ข้อยเลยว่า เอ๊ะ การช่วยตัวเองนี่มันเป็นเรื่องธรรมดาของพระละติ มันต้องสังฆาทิเสสดิ มันน้องๆปาราชิกดิ เจ้าก่อนสิบวชนะ สมัยหลวงปู่ขาว หลวงปู่สอ หลวงปู่เสอ หลวงปู่สิมหมู่นี่ เขาเจ้าไปเป็นตาผ้าขาวก่อนปี 2 ปีเด้ เพื่อไปดูพระรุ่นพี่ว่าเขาเฮ็ดจั่งใด ทำจั่งใดมันจั่งสิบ่ผิดศีล พอบวชไปแล้ว เขาไปเฮ็ดผิดศีลแล้ว มันสิบ่เจริญนะ เพิ่นก็เลยต้องดูว่ารุ่นพี่เขาทำยังไงก็ทำตาม เพราะสมัยนั้นมันบ่มีหนังสือ สมัยซุมื้อนี้มีหนังสือ ตอนข้อยไปบวชนะ ไปเป็นนาคอยู่ 3 มื้อเท่านั้นล่ะ พระพี่เลี้ยงเอาหนังสือศีล 227 ข้อมาข้อยอ่าน ข้อยเลยโชคดีได้ศึกษาศีลพี่น้อง 220 ข้อ 227 ข้อ บ่ซั้นบวชไปเฮาก็เฮ็ดผิดเฮ็ดถูก คันเฮ็ดผิดเนี่ย พันภิกษุใดที่ทำถูกนะ จะได้บุญอย่างเท่าทวีคูณกว่าญาติโยมปกติ สูงเป็นหลายเท่า แต่ถ้าทำผิดปุ๊บก็บาปลงไปหม้อนรกหลายเท่าคือกัน ฉะนั้นแล้วการเป็นพระนี่เป็นดาบสองคมดี ทำถูกต้องได้บุญเยอะ ทำผิดได้บาปเยอะ พี่น้องเอ๋ย หลวงตามหาบัวจึงบอกว่าอาชีพที่เป็นยากที่สุดคืออาชีพพระ บ่แม่นว่าแถหัวแถหนวดแถคิ้วแล้วห่มผ้าเหลืองแล้วเป็นพระโลด บ่แม่น ซุมเอฟซีข้อยที่เป็นแม่ๆทั้งหลายนะ อยากให้ลูกชายบวชนะ ซุมเจ้าถามลูกชายเจ้าก่อนว่าพร้อมหรือยัง การเข้าไปเป็นพระได้ทั้งบาปได้ทั้งบุญเด้ คันว่าเขาพร้อมให้เขาไปศึกษาอ่านศีลก่อน 227 ข้อมันมีหยัง เฮาสิได้บ่ผิดศีล คันเจ้าทำบวชไปแล้วผิดศีล บวช 7 มื้อก็บาป 7 มื้อ บวช 14 มื้อก็บาป 14 มื้อ คันบ่ศึกษาศีลก่อนน่ะพี่น้องเอ๋ย ฉะนั้นแล้วให้มันพร้อมก่อนถึงบวช ข้อยมาเว้าเรื่องพระสู่ฟังมื้อนี้ <laughs> ยาวแน่เด้อ แต่ข้อยอยากเว้าสู่ฟัง มันมีประโยชน์ก่อ เรื่องพระเนี่ยเป็นดาบสองคมอีหลี ทำดีได้บุญหลาย ทำชั่วตกหม้อนรก ในหม้อนรกเนี่ย อรรถกถาจารย์กล่าวว่ามีลำตาลลำบักใหญ่ลำหนึ่ง แต่ว่าจนเอน เอนย้อนหยัง เอนย้อนว่าพระตกหม้อนรกหลาย ก่อนสิลงหม้อนรก ต้องเอาผ้าบงอังสะจีวรผ้าไตรพาดไว้เทิงลำตาลนั่นก่อน จั่งตกหม้อนรกได้ มันเป็นของสูง เพิ่นบ่ให้เอาผ้าจีวรลง พี่น้องเอ๋ย ผ้าสังผ้าไตรลง บัดนี้พาดหลายต่อหลายจนว่าลำตาลเอน เพราะว่าพระเฮ็ดผิดหลาย ตกหม้อนรกหลาย ซุมเจ้าสิให้ลูกบวชนะ คิดดีๆก่อน ลูกเจ้าพร้อมหรือยัง คันพร้อมแล้วจั่งให้บวช คันบ่พร้อมอย่าฟ้าวให้บวชเทื่อ เข้าใจตามนั้น <laughs> เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ เขาสิเบียข่อยว่า เจ้าคือบ่ไปบวชโลด ย้อนว่ามันบวชยาก ข่อยเลยบ่บวช ย้อนว่าข่อยรักษาศีลบ่กุ้ม ข่อยเลยบ่บวช อย่ามายุให้ข่อยไปบวชเด้อ <laughs> เป็นยากคือหยังนี่ที่เป็นพระนะ เสียงอึ่ง ลาวอีสานล้านช้าง สวัสดีครับ สวัสดีครับ